ร้านค้าผี โอ้ย ตื่นขึ้นมาละไอ้ท้องฟ้าสว่างซะเหลือเกิน ไอ้ง่วงก็ง่วงเนี่ย เดี๋ยวขอหลับต่อดีกว่าเอ๊ะนั่นมันอะไรน่ะโอ้ยไม่หลับละโอ้ย ร้านขนมทองดีอะไรเนี่ยร้านขนมนายทองดีงั้นเหรอแล้วตรงนั้นมีกระดาษหนึ่งแผ่นด้วยนะขอลองไปดูหน่อยสิสงสัยน่าจะกลายเป็นร้านขนมที่เปิดใหม่หน้าบ้านเราหรอกมั้งแล้วเราเดินมาหน้าบ้านตอนไหนนี่ก็ช่างมันละกัน มา ขอดูแผ่นกระดาษหน่อย ตอนนี้คุณกำลังติดอยู่ในฝันซึ่งคุณนั้นก็กำลังติดอยู่ในฝันนั่นแหละ โดยการที่คุณนั้นจะออกไปในฝันได้คุณนั้นจะต้องขายขนมเพื่อให้คุณนั้นหลุดพ้นออกจาก ฝันนี้ไปให้ได้ ซึ่งถ้าคุณนั้นไม่สามารถหลุดไปได้หรือโดนตัวอะไรฆ่าซะก่อน คุณก็จะไม่ตื่นจากฝันนี้อีกตลอดไป และการขายขนมนั้นมันก็ไม่ยากแต่ก็ยาก แล้วก็ไม่ง่ายด้วยโดยมันก็จะมีกฎแปลกๆอยู่นะคุณสามารถเลื่อนไปดูได้เลย กฎข้อที่หนึ่งหากคุณเจอตุ๊กตาตัวสีเหลืองให้คุณซึ่งตุ๊กตาตัวสีเหลืองนั้นมันจะ ซึ่งถ้าเกิดคุณนั้นขายของไม่หมดหรือขายขนมไม่หมดนั่นแหละ ก่อนที่จะกลางคืนซึ่งตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยจะทำการกำจัดคุณทันที กฎข้อที่สองถ้าเกิดคุณเจอตุ๊กตาตัวสีเขียวตัวนี้ ซึ่งตุ๊กตาตัวสีเขียวตัวนี้เนี่ยคุณจะต้องเรียกร้องลูกค้าทุกๆคนแม้จะมีกี่คนก็ตามคุณจะต้องเรียกเขาเนี่ย ให้มาซื้อขนมคุณให้ได้ไม่งั้นตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยจะเดินมากำจัดคุณเลย กฎข้อที่สามหากคุณนั้นขายขนมหมดแล้วให้คุณนั้นรีบไล่ลูกค้าออกไปอย่างด่วน ไม่งั้นนั้น หุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมากำจัดคุณเด็ดขาดเลย กฎข้อที่สี่นี่คือหุ่นยนต์ตัวสีส้มตัว ซึ่งมันเคยเป็นโจรสลัดมาก่อนซึ่งถ้าคุณนั้นไปเจอมัน คุณนั้น ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ใจดีที่สุดแล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณนั้นพบเจอมันหรือมีคนขโมยของคุณหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเอาตะขอที่อยู่มือมันเนี่ยไล่ขวิดคนคนนั้นจนตาย แต่ในความใจดีแต่มันก็อยู่แฝงแต่มันไม่ทำร้ายคุณหรอกนะมันจะทำร้ายแค่ลูกค้าที่มันขโมยของของคุณไป ซึ่งมันได้รับขนานนามว่า ตุ๊กโจรสลัดที่น่ากลัวที่สุดในโลก กฎข้อที่ 5 ตุ๊กตาหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นหุ่นยนต์ที่น่าสงสารที่สุดในบรรดาเพื่อนๆของมันแล้วมันนั้นชิ้นส่วนของมันถูกขาดยับเยินไปหมดยกเว้นแค่หัวกับคอมันแต่ว่าถึงมันจะขาดไปเท่าใด มันก็ยังมี เค้าโครงของมันอยู่แถมมันยังวิ่งเร็วอีกต่างหากซึ่งถ้าเกิดคุณนั้นขายขนมหมดแล้วคุณนั้นต้องรีบออกไปซะไม่งั้นเจ้าตัวนี้เนี่ย ก่อนจะถึง1 ทุ่มเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะกำจัดคุณเด็ดขาดเลย มาเริ่มขายขนมดีกว่า ว้าวลูกค้าครับขอขนม เอาขนมซื้อขนมไหมครับนี่ มีหลายรสนะครับมีทั้งรสไส้หวานไส้เค็ม มะพร้าวอ่อนไส้ดำ แล้วก็มีรส รวมมิตรแล้วก็ รสสังขยาครับ มีเยอะมากเลยครับ งั้นผมขอเอา รสมะพร้าวอ่อนละกันครับ เอารสมะพร้าวอ่อนเหรอครับชิ้นละ5 บาทครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะนี่ตัง โอเคขอบคุณมากเลยครับ ลูกค้าคนต่อไป สวัสดีครับ คุณจะเลือกอะไรเหรอครับ ผมขอ เอารส รวมมิตรละกันฮะ เอารสรวมมิตรเหรอฮะ ราคาก็5 บาทเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ผมขอรส ไส้เค็มบ้างครับอ๋อรสไส้เค็มเหรอครับ ดีนะครับ ราคาทั้งหมด10 บาทโอเคขอบคุณมากครับลูกค้าคนต่อไป สวัสดีครับ มีรสอะไรบ้างครับผมไม่ได้ฟังก็ตอนนี้นะรสก็เหลือแค่รสไส้หวาน สังขยาแล้วก็รสไส้ดำ งั้นผมขอเหมาหมดเลยละกัน ขอเหมาหมดเลยนะครับ โอ้ ขอบคุณมากครับ เฮ้ย ขายได้3 นาทีทำไมลูกค้าเราเอาไปหมดเลยเนี่ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ทั้งหมด 20 บาทครับ นี่แบงค์20ขอบคุณมากนะครับ ไว้วันหลังมาซื้อใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ครับ ตังทอน ตังทอนแค่1 บาทเองเหรอโอ้ย ผมไม่เอาหรอก ผมเอาคืนคุณไปเลย แต่ ว่าถึง ผมไม่ต้องเอาตังทอนก็ได้นะครับ ผมให้ตังคุณไปเลย นี่ อ่ะจริงเหรอครับ อะไรเนี่ย แล้วคุณลองดูข้างหลังผมสักก่อนสิ มันจะมีอะไรหรือ ไม่น่ามีอะไรหรอก โอ้50เป็นกองกองเลย ว้าว ว้าวเนี่ยผมให้คุณหมดเลย ผมบอกแล้วผมรวยเนี่ย ผมให้คุณหมดเลย เอาไปเอาไปเอาไป โอ้ โอ้ยเรารวยแล้วหรือเนี่ย แล้วดูข้างหลังซะก่อน โอ้โห กอง50 บาทเต็มไปหมดเลย พร้อมกับก้อนเงินก้อนทอง เอาไปหมดเลยครับ เอาไปหมดเลย ว้าว รวยแล้วว้าย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน นี่เราอยู่ในฝันนี่ โปรดติดตามตอนต่อไป